ก็เล่นเอารถ supercar มาแขวนผนังบ้านกันไปเลยสิคะอวดร่ำอวดรวยแบบนี้ จริงๆจีนเขาแบนนะ แต่ทำไมชียังรอดอยู่ได้นะคะ แอดเอามาจากเพจลุยจีนค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าดาวโต่วอินค่ะที่ชื่อว่าต้าเย่จือนะคะ ชีกำลังเป็นกระแสมากหลังจากที่ประกาศว่าโอ้บ้านรวยใช้เงินไม่หมด <laughs> เธอบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยนะคะเป็นวิลล่าขนาด หนึ่งพัน ตารางเมตรค่ะ อยู่ในหางโจวนะคะลำพังแค่จ่ายค่าไฟแต่ละเดือนเนี่ยนะก็สูงมากแล้วนะคะ รวมต่อปีเนี่ยชีจ่ายค่าไฟอยู่ สอง ล้านกว่าบาทนะคะ หลายคนบอกอือหือ นี่เป็นโรงงานผลิตอะไรหรือเปล่า ทำไมค่าไฟแรงขนาดนี้นะคะ ส่วนสามีของเธอเคยถ่ายคลิปโชว์ค่ารีโนเวทบ้านนะคะ บอกว่าเนี่ยทำใหม่นะคะ ทุบไป สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยต้าเย่จือเนี่ยเล่าว่าภายในบ้านเนี่ยชีจะตกแต่งนะคะ เอารถ Lamborghini ค่ะ มาแขวนนะคะ มูลค่า แปด ล้านหยวนค่ะ อยู่บนผนัง มีโต๊ะรับประทานอาหารที่ทำจากแพลตินัมของแท้ราคาอีก หนึ่งจุดสี่ ล้านหยวน แล้วก็ใช้หินอ่อนชนิดพิเศษจิงไท่หลานนะคะ ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน หยวนต่อตารางเมตร โอ้โห ตอนนั่งกินมันต้องรู้สึกยังไงก่อนนะคะ ของเรานี่เออแค่ข้าวเวฟนี่ก็คือประทังชีวิตได้แล้วนะทุกคน คือเธอยังบอกว่าสาเหตุที่ค่าไฟแพงมากเนี่ย มาจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพลังงานสูงที่จำนวนมากพร้อมๆกันนะจ๊ะ แล้วก็โดยเฉพาะระบบควบคุมสภาพอากาศเนี่ย ก็ราคา สาม ล้านกว่าหยวนแล้วนะคะ แล้วก็กินไฟมาก เธอให้ชาวฮ่องกงที่มีความเชี่ยวชาญด้านการปรับอุณหภูมิต่างๆเนี่ยเป็นคนออกแบบนะคะ ไอ้เครื่องที่ว่านี่ก็จะปรับได้ทั้งความชื้นออกซิเจน ปล่อยประจุลบ พร้อมระบบหมุนเวียนอากาศแรงถึง สิบ เท่าของระบบทั่วไป เพราะฉะนั้นอากาศของบ้านเธอเนี่ยจะหมุนเวียนทุกๆ หก นาทีนะ ขอให้นึกถึงบ่อปลาที่มันจะมีน้ำไหลวนอย่างนั้นนะคะทุกคน โอ้โห แหมอากาศดีเหลือเกิน นอกจากนี้ค่ะ ในบ้านยังมีตู้เย็นนะ แบรนด์ดังนะคะ สูง สาม เมตรอีกหลายตัว ตั้งทั่วบ้านเลย ระบบกรองน้ำอีก ระบบบ้านแมวอัจฉริยะอีก บ้านหม่งบ้านหมา ที่แบบว่าเรียกว่าหมาแมวเนี่ยไม่ต้องยกขายกแข้งเลย น้ำเนิ้มกดเองอัตโนมัติสุดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ต้าเย่จือยังบอกว่าสามีเนี่ยออกแบบระบบด้วย เพื่อดูแลสุขภาพของเธอนะคะ เพราะเธอแพ้ทุกอย่างกว่าร้อยชนิดเลย อืม แต่หลายคนก็บอกว่านี่มันอวดรวย แล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็นคนสำคัญที่ทำให้กำแพงเมืองจีนร้อนระอุหรือเปล่า คนนี้นี่เองที่ทำให้โลกร้อนนะคะ เพราะว่าเธอใช้ไฟเยอะมากนะ